หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ อันนี้ฟาร์มต้นตำรับนะ ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ วันนี้เรากำลังแพ็คส่งลูกค้านะครับ ทั่วทั้งประเทศไทย วันนี้ท่านอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนของประเทศไทยนะครับ จัดส่งแบบนี้เลยสวยๆใหญ่ ๆ แบบนี้ท่านผู้ชม หลายๆ ท่านมองว่าทำไมหอยขมมันใหญ่จังใหญ่จริงครับ ตัวนี้ใหญ่จริงๆอันนี้เป็นหอยขมยักษ์รัตนะ หอยขมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยท่านผู้ชมหนึ่งกิโลกรัมก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมหนึ่งกิโลกรัมนะ ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าท่านผู้ชม เราก็จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านใดสนใจสั่งมาได้นะครับ อันนี้เป็นคละไซส์นะครับคละไซส์ของคุณจารีนะครับ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ดูครับดูความใหญ่ใหญ่ยักษ์อลังการ คุณจารีนะครับ เตรียมเลยนะฮะเตรียมรับเลยเตรียมบ่อไว้เลยนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างจริง ๆ คุณจารีเนี่ยออกลูกมาเนี่ยไม่ต้องห่วง ตรงปกแน่นอน ถ้าออกจากพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับ ยังไงก็ตรงปกแน่นอนนะเพราะว่าสายพันธุ์เราใหญ่จริง ๆ ยักษ์จริง ๆ นี่เลยแบบนี้นะครับ คุณจารีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะฮะอีกหลาย ๆ ท่านที่ สั่งมาทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยเตรียมเตรียมรับของจริง ๆ ของแท้ๆแบบนี้นะครับ โอ้โหท่านผู้ชม นี่ อลังการงานสร้างนะครับ